ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม ASTRONEER ครับ วันนี้จะไปสำรวจ ตรง ป่าตรงนั้นครับ อันนี้ผมกลับมา ทำไอ้ตัวนี้ครับ Teacher ครับ Texture และตรงนู้นก็มีแร่ อันนี้ก็มีแร่ครับ ลองดูสิอลูมิเนียมครับ ก็เป็นแร่พื้นฐานเหมือนกันนะ ดูไปหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้ครับ เอาไปรีเสิร์ชได้ครับ เดี๋ยวเก็บเอากลับเลยด้วย ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน กด C ครับ มองไม่เห็น ปกติผมวางแบบนี้ครับ วางแล้วก็ยื่นไปก่อน อย่างเงี้ย เอาให้มันไกลที่สุดอะ แต่ก็ มันก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่ผมติดแบบนี้ อันนี้รถ เราสร้างได้ครับ แต่ตอนนี้ คงอีกพักใหญ่ครับกว่าจะสร้างได้ อันนี้เป็นออกซิเจน เอาใส่ไว้ นี่เรามีออกซิเจนสำรองอยู่ อันนี้อันเก่าครับ อันนี้อันใหม่เมื่อกี้ เวลามันใช้ยังไงวะ อ๋อ มันใช้อันเก่าครับ เฮ้ย อันนี้ยังใช้ได้อยู่ อะไรที่เราถือแล้วเราเก็บได้ก็กดเก็บ มันจะเก็บให้ เอ้ย อันนี้เสียแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใช้ได้นะเนี่ย อ๋อ เซฟเกมได้ด้วย เอาลงไปวางข้างล่างแล้ว เฮ้ย นี่ไฟใช้ได้ครับ เอาเก็บมาด้วยแล้วกัน นี่ อ๋อ ไปติดตรงปืนเรา เดี๋ยวมาติดไว้ตรงนี้ครับ ของมันเต็มอ่ะ นี่ เดี๋ยววางก่อน นี่เอากลับได้ครับ แต่รู้สึกต้องถือกลับนะอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ อันนี้ research ได้ครับ เอาไป research ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ครับ โอ้อันนี้ออกซิเจนเหมือนกัน เดี๋ยววางนี่ครับ นี่กลับไป research เฮ้ยนี่ก็ใช้ได้ฮะ เฮ้ยถือว่าเจอของดีนะครับเนี่ย นี่ก็ใช้ได้ เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้เป็นแร่เหมือนกันครับ เป็นดินเหนียวครับ ให้มาใช้ฟิลเตอร์ให้หมดแล้วกัน เฮ้ยนี่อ๋อโอ้อันอ๋อถ้ามีลูกนี้ก็ชาร์จ ชาร์จออกซิเจนได้เหมือนกัน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวเอากลับ อันนี้เสียแล้ว ตั้งเสาไปอีก เดี๋ยวไปสำรวจฝั่งโน้นครับ
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
มีมันเป็น quest mission ครับ อันนี้ research ได้ครับ กด F ค้างครับ จะได้แต้มครับ แต้มก็สะสมครับ เอาไว้วิจัยพวกปลดล็อก ครับอื่นๆต่อครับ โหเยอะนะเนี่ย กลับ ดูของก่อน มีช่องของแค่2ช่องเอง เดี๋ยวนี้ทิ้งไปก่อน เอานี้กลับ กด F ครับ ถือได้นะ เอ๊ะผมถืออันนี้ดีกว่า ถืออันนี้กลับดีกว่า โอ้หนักเกิน ไม่ไหวไม่ไหว เอาวางไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอานี้ไปรีเสิร์ชให้ดูครับ ถือไปด้วย วิ่งอย่างนี้ดีกว่าวิ่งโยนวิ่งโยนไป กดแท็บครับ นี่ครับ เป็นเครื่อง research แต่เราเรียนไปแล้ว มันน่าจะปลดล็อกให้นะ ผมไม่ได้กดเรียนนะเนี่ย ก็สร้างด้วย เจ้าเครื่องปรินเตอร์ขนาดเล็กครับ เครื่องนี้ครับ นี่ครับ เราต้องสร้างเครื่องปรินเตอร์ขนาดกลางก่อนครับ compound หนึ่ง เนี่ย ปึ๊บ กดปริ้นครับ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ มันต้องมีไอ้นี่ก่อน มันต้องมีฐานก่อนครับ สร้างฐานก่อน อ๋อ ไม่มีพลังงาน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ เมื่อได้มาแล้วก็วางครับ วางแล้วก็กด F ค้างครับ แล้วก็สร้าง ปรินเตอร์ขนาดกลางครับ อันนี้ครับ ใช้ compound 2เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะไว้ที่ตัวก็ได้ แล้วแต่เราถนัดครับ เดี๋ยวผมเอาของในกระเป๋าออกก่อน นี่กังหันลม เดี๋ยว เอาไฟผมวางไว้แล้วกัน นี่โซลาร์เซลล์ขนาดเล็กครับ ใส่ไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็เอามาวางครับ กด ปลดล็อกครับ นี่ได้เครื่องปริ้นละ เวลาเราจะเปลี่ยน <coughs> หมุนครับ กด C กับ C กับ V ครับ มันจะเป็นการหมุน เราจะเอาไว้ด้านไหน เรามาดูเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ จะสร้างปรินเตอร์ใหญ่ได้ครับ นี่เราจะสร้างเครื่องนี้ครับ ขาด compound อีกอันหนึ่ง นี่ compound อ๋อ มันไม่มีไฟครับ ผมก็ชอบลืมต่อไฟจริงเลย เดี๋ยว ย้ายมาหน่อยครับ นี่ เป็น ถ้าเราชี้ไปที่ฐานครับ แบบนี้ครับ ขึ้นในตัว F ก็กด F ได้ มันจะล็อกไว้อยู่กับที่ เราจะย้ายไม่ได้ ถ้าเป็น part เก่าๆอ่ะ อะไรที่มันไปวางขวางไว้อย่างเงี้ยครับ มันจะสร้างไม่ได้ต้องให้มันมีพื้นที่ในการสร้างของมันด้วย แต่เขาน่าจะปรับมาใหม่แล้วแหละ มันช้าเนาะ จริงๆเราต่อพ่วงได้ครับ พ่วงพลังงานเพิ่มได้ มันจะเร็วขึ้นอีกครับ นี่ครับ มันจะเร็วขึ้นอีก เวลาไม่ใช้ก็ปิดก่อนก็ได้ มันน่าจะต้องมีฐานหรือเปล่า เดี๋ยวกดล็อกก่อน ครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปครับ มันจะรีเสิร์ช เดี๋ยว อ๋อ มันต้องมีฐานก่อนครับ เอานี้แล้วกัน เดี๋ยวถอดนี้ออกก่อน เอ้ย ไม่ได้ดิ มันใหญ่กว่าครับ ต้องสร้างฐานครับ น่าจะเป็นอันนี้ครับ นี่ อันนี้ เป็นซี2ครับ อ๋อ มีพอดีเลย สร้าง เร่งให้เร็วก็เปิดเครื่อง นี่ครับ มันจะเร็วขึ้น ยิ่งต่อหลายตัวก็จะเร็วขึ้นครับ รอมันแป๊บ ตอนนี้แต้มรีเสิร์ชเรามีอยู่1,000ครับ 1,082เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ กด F ค้างครับ ปึ๊บวาง ต่อปลั๊กครับ กดไปที่เดี๋ยวล็อกก่อน กดไปที่นี่ครับหน้าจอมันครับ เป็นการเปิดทำงานครับนี่มันจะรีเสิร์ช ใช้เวลาประมาณ 5 นาที นิดๆครับ อันนี้น่าจะเป็นแต้มครับ แต้มที่เราจะได้ครับ ก็ถือว่าได้เยอะ ช่วงแรกก็ ทำเครื่องอย่างเงี้ยสัก2เครื่องก็ได้ครับ เวลาเราเก็บมาแล้วแบบมาใส่เงี้ยมันจะได้แต้มไวครับ แต้มก็จะมาบวกแบบนี้ครับ นี่ จะค่อยๆขึ้น เพราะเราต้องมาปลดล็อกพวกนี้ครับ อันนี้ใช้พลังงานไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมเอาย้ายตัวนี้ ไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต่อปลั๊กพ่วง แบบนี้ครับ เราเอาออร์แกนิกใส่ครับ เนี่ยมันก็จะเร่งครับ นะครับมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆ มันจะเร่งให้มันเร็วขึ้นครับ ก็ทำไว้สัก2เครื่องครับวางต่อกันแล้วก็เก็บพวกทรัพยากรมารีเสิร์ช ตามเขาครับมันจะมีพวกเมล็ดแบบเนี้ยปลูกแล้วก็เอามา research ครับคือปลูกตรงเนี้ยพอมันหมดแล้วก็มาใส่เลยโดยที่เราไม่ต้องยกมาแบบนี้ครับ มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ครับ ดูในกระเป๋าเรา อันนี้ เอาไว้ทำแร่ต่อครับ ของเราวางไว้กับพื้นงี้ไม่หายครับ มันจะไม่หายมันก็จะอยู่แบบนี้ครับ แต่ถ้าเราสร้างที่เก็บได้ก็มันจะช่วยเก็บของได้เยอะขึ้นครับ มันจะดูเป็นระเบียบมากกว่านี้ครับ นี่ก็เอาไว้เซฟครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สงสัยอะไรถามได้ครับผม ขอบคุณครับ